สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาคุยกับมาดามแคทนะครับ เจ้าของบ้านศิวลึงค์นาคราช และเจ้าของแบรนด์เนมศิวลึงค์นาคราช
จ้ะ
มาดามมาดามแคททำไมชื่อนี้ครับ
บ้านศิวลึงค์นาคราชมีที่มาที่ไปนะคะก็คือว่าในช่วงยุคโควิดแรกนะ
จ้ะ
ก็มาดามแคทก็ประสบปัญหาเศรษฐกิจนะคะ
ครับ
การทำธุรกิจเพราะว่าทำธุรกิจสร้างหมู่บ้านจัดสรร
ที่ขอนแก่น
ก็ ใช่ค่ะก็มาเจอสภาวะเลย
ครับ
จากนั้นก็เขาเรียกว่าติดขัดไปหมดทุกอย่างการเงินก็จากสภาพคล่องก็ไม่คล่องแล้วนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว ร้องขอ
ร้องขอไปบนไปขออะไรที่ไหนบ้าง
<laughs> คือส่วนมากจะเป็นที่พญานาคของเรา
ครับ
ที่ที่อพาร์ตเมนต์ของเราแล้วก็ที่โครงการเพราะว่าที่โครงการหมู่บ้านจัดสรรแค่จะ
ครับ ครับ
มีองค์ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาอยู่ที่นั่น
เอาไว้สร้างไว้ทุกโครงการ
จ้ะอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ก็มีปู่ศรีสัตตนาคราชและแม่ย่ารัตนวดี
จ้ะ ไปไปนับถือไปไปนับถือพระองค์พญานาคนี้ตอนไหน
คือเริ่มเรื่องเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่ย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยใหม่ๆก็รวมแล้วจะประมาณสัก
ครับ
เข้าปีที่แปดที่เก้าอะค่ะตอนแรกอยู่ที่ประเทศฮอลแลนด์ได้สามีที่นั่น
ครับ ครับ ครับ
พอเราย้ายกลับมาเรามีความรู้สึกว่าเราอยากมาตั้งหลักปักฐานที่นี่
จ้ะ
ทำธุรกิจที่นี่
ครับ
แล้วก็ก่อนอื่นเราก็เลย เชื่อในเรื่องของพญานาคตามคำบอกกล่าวหลายๆคน
ครับ
เราก็ไม่ได้ที่จะไปไปเชื่อและศรัทธาอะไรมากตอนแรกเราเชื่อมั่นในตัวเอง
ครับ
เราเชื่อมั่นในตัวเองสูงจนเราไม่เชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่
ไม่แต่ก่อนนี่ไม่ค่อยเชื่อ
ไม่เลยเพราะว่าเราอยู่เมืองนอกมาเนาะเราก็เชื่อว่าเราต้องทำมาหากินด้วยตัวเราเองสุจริตธรรม
อ่า จ้ะ ถึงถึงมีกิน
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ มีเขาเรียกว่าพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องจรรโลงใจอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยไม่ได้คิดว่าเราจะต้องไปฝักใฝ่ในด้านใดด้านหนึ่ง
จ้ะ
แต่พอ มันมาถึงจังหวะ พีค
ครับ
ของชีวิตช่วงหนึ่ง นะคะชีวิตช่วงหนึ่ง ก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะมีคนชวนไปไหว้ปู่ศรีสุโธ
ที่
ที่คำชะโนดและแม่ย่าปทุมมาเราก็เลยไปตอนนั้นไปก็ยังเข้าไม่ถึง
ครับ อ่า
กับสิ่งใดๆแต่มีแต่
ไปไปไหว้ของตามคนทั่วไป
มี ใช่แต่ว่าพอ
ตามตามแฟชั่นคนทั่วไป
ถูกค่ะแต่พอเดินเข้าไปในนั้นมันมันแปลกที่ว่า นี่มันเป็นเกาะจริงเหรอมันเป็นเกาะกลางน้ำจริงเหรอเอ๊ะทำไมเดินไปมันนิ่มๆอะไรแล้วมันมีแต่คำสงสัยมันยังไม่มีเกิดการไปขอหรือเชื่อขนาดนั้นค่ะ
อ่า ครับ
ยังไม่เกิดการขอ แล้วจังหวะที่เราบวงสรวงอ่ะท่านพ่อพราหมณ์ก็บอกว่า ให้ขอได้หนึ่งข้อ
อ่า
จะขออะไรก็ขอขอหนึ่งข้อ
พอให้ขอได้หนึ่งข้อ
ค่ะ เราก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นลูกขอหนึ่งข้อ ขอให้เกิดปาฏิหาริย์กับชีวิต ในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็คือขอให้สามีเนี่ย ขายทรัพย์ที่เมืองนอกแล้วก็มาอยู่กับเราที่เมืองไทยตั้งหลักปักฐานกันที่นี่เลือกเมืองไทยเป็นที่พำนักของเรา
ครับ ครับ
ที่จะทำธุรกิจแล้วก็อยู่ เพื่อเป็นครอบครัวกันที่นี่
ครับ
หลังจากนั้นปาฏิหาริย์มันเกิดจริงๆ
สามีขายทรัพย์
สามีย้ายมาอยู่กับเราจริงๆเราก็เริ่มอึ้งว่าเอ๊ะ
ครับ
มันมันชักจะยังไงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไม่เป็นไรในเมื่อได้จริงๆเราก็เชื่อไปอีกปอนึง
ครับ ครับ
ก็เลยลึกไปอีก พอทีนี้มีเทวาลัยพระศิวะมหาเทพขอนแก่นจัดงานอะไร ก็เหมือนจะได้ไปร่วม
ครับ
นี่คือนี่คือช็อตที่สองที่เริ่มได้ไปสัมผัสกับคำว่ามหาเทพ
ครับ
องค์เทพหลายๆองค์คือไม่เคยรู้จักเลย
ครับ
พอไปตรงนั้นก็จะเห็นเขาสร้าง นะสร้าง องค์มหาเทพแต่ละองค์พระแม่อะไรต่างๆเราก็ไปดูเอ๊ะทำไมพระแม่รูปร่างแตกต่างกันเอาพระแม่นี้ทำไมแลบลิ้นแบบนี้พระแม่อะไร แล้วตรงตรงนี้คือปางอะไรอะไรยังไงมันเกิดความ สงสัยในตัวเรา
ครับ
แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่อีก ก็มีแค่คำว่าพระพิฆเนศก็เป็นเป็น international สากลอยู่แล้วที่เรารู้กันเนาะ
ครับ
จากก็มีแค่นั้นก็หลังจากนั้นแล้วก็ อ่ะขอพรไปเจอช่วงที่ที่ท่านติดอุณาโลม
ครับ
พระศิวะพอดีนะคะ องค์พ่อพระศิวะเจ้า เราก็ไปร่วมพิธีโดยบังเอิญ
ครับ
ก็เลยอธิษฐานจิต อธิษฐานจิตท่านว่าหากว่า ลูกมีบุญสัมพันธ์กับพ่อ ลูกขออย่างหนึ่งได้ไหมขอให้สามีเนี่ย ลงหลักปักฐานที่เมืองไทย โดยที่ดูธุรกิจอะไรบางอย่างที่เป็นหลักเป็นฐานให้ลูกด้วยเถอะ ลูกไม่อยากย้ายถิ่นฐานแล้วอยากอยู่ที่นี่อยากอยู่เมืองไทยอยากอยู่ขอนแก่น
ครับ
หลังจากนั้นคืนนั้นก็เหมือนกับว่าพระพักตร์ของท่านอะมาเลย มาให้เห็น
พระพักที่ศิวราเทพขอนแก่นเนี่ย
จ้ามาหาเราที่บ้านเป็นแสงไฟออกมาแล้วก็เห็นพระพักตร์ท่านยิ้มให้แล้วก็ยกมืออย่างนี้นะคะเราก็ก็ตกใจนะก็ตกใจคือกลัวมากเพราะว่าเห็นใกล้เรามาก ท่านท่านขยับได้ด้วยอะไรยังไงคือตอนนั้น ก็ก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่กับภาพที่เห็นว่าเอ๊ะมันฝันหรือมันอะไรเราเราก็ยังเป็นงงๆอยู่
ครับ
นะคะ
อ่ะแล้วมาเข้าแบรนด์เนมนี้ยังไงครับ
ศิวลึงนาคราช
สิ ครับศิวลึงค์นาคราชเนี่ย
ศิวลึงนาคราช
มาไป ไปคิดยังไงหรือไปไปสะดุดหรือใครมาเข้าฝันยังไง
มาจากความฝันค่ะ
ครับ
ความฝันที่เป็นนิมิต
ครับ
ความฝันที่เป็นนิมิตอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่า ช่วงหนึ่งนะคะที่แคทกำลังเฟื่องฟูเนี่ยมีแต่คนมาขอความช่วยเหลือแคทโดยการบางคนก็มาดามช่วยหน่อยขอกู้เงินหน่อยขอยืมขอลงทุนร่วมนู่นนั่นนี่ทำธุรกรรมให้โอกาสอะไรกัน
ครับ ครับ ครับ
แคทก็ช่วยเขาไปนะคะพอทีนี้พอเราช่วยไปแล้วมันยากอะ มันขอคืนมันไม่ได้
อ่า
แคทก็มาลำพึงกับตัวเองว่าจะทำยังไงทำไม ลูกหลานของท่านเนี่ย ว่าเชื่อในเรื่องของพญานาคในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ทำไมถึงผิดสัจจะ
อ่า
ทำไมไม่ทำตามสัจจะที่พูด
ครับ
ถ้าไม่ทำสัจจะตามสัจจะที่พูดลูกจะเอาทรัพย์ไปต่อยอดได้ยังไงถ้าเขาไม่ให้ลูกคืน
อ่า
ลูกไม่สามารถไปต่อยอดธุรกิจลูกได้ลูกไม่สามารถที่จะทำบุญต่อยอดได้
ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องติดกรรมลูกจะทำยังไง
อ่า ครับ
หลังจากนั้นก็ลูกจะช่วยลูกหลานท่านได้ยังไงถ้าลูกจะมีแต่ตกปลายื่นให้เขา
อ่า
ลูกจะสอนให้เขาตกปลาอย่างไรให้เขามีอาหารกินเองสอนวิธีตกปลา
ครับ ครับ
คืนนั้นก็นอนเสร็จแล้วก็ฝันนะคะช่วงกลางคืน ก็ฝันว่า
ครับ
มีลูกแก้วม้วนลงมาเลยมาชนตรงกระจกห้องนอน เสียงแตกเปรี้ยงเหมือนฟ้าผ่าเลยค่ะ
ครับ
แต่มันไม่ใช่ฟ้าผ่าเพราะว่าเราลุกขึ้นทั้งกลางคืน
ลุกขึ้นมาดู
ลุกดูเลยค่ะไม่ได้ฝันนะคะตอนนี้คือลุกจริงๆ ก็เห็นสามีกับลูกนอนเหมือนไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วก็เฮ้ย พายุหรือเปล่าฝนตกไหมแคทก็ลุกมาก็เปิดม่านดูไม่มีฝน
ครับ ครับ
ไม่มีพายุไม่มีฟ้าอะไรแต่เสียงมาจากไหน
ครับ
สักพักก็เห็นเป็นลำแสงขึ้นมาเลยค่ะ
ครับ
ลำแสงนี้ก็เก้าเสียนเลยมาเลยค่ะแผ่เลย แล้วก็เห็นเป็น ครึ่งนะคะครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์ผู้ชายแล้วก็มีจุกตรงนี้เนาะ
ครับ
มวยผมพร้อมกับเขาเรียกว่าตรีศูลหรือแง่งอ่ะ
ครับผม
แล้วก็สร้อยสร้อยสองบาน ข้างล่างนี่คือเป็นเป็นพญานาค
ครับ
เป็นครึ่งท่อนเห็นอย่างนั้นจริงๆหลังจากนั้นก็ก็ล้มตึ้งไปเลยช็อกไปเลยบนที่นอนเลยตื่นเช้ามาก็ก็ยังงงว่าเกิดอะไรขึ้นกระจกแตกไหมก็ยังมาหา
อ่า ครับ
ทีนี้ก็โทรหาครูบาอาจารย์ว่าสิ่งที่เห็นคืออะไร พ่อครูเนตรนะคะเป็นเป็นครูบาอาจารย์สายสายเทพที่ท่านแนะนำ
ครับ
ท่านบอกว่าน่าจะถึงวาระบางอย่างที่มาดามต้องได้ทำภารกิจอะไรให้ท่านแล้ว
ครับ
หรือหรือรับรับช่วงในการเป็นผู้เชื่อมต่ออะไรบางอย่าง ตรงนั้นแคทก็ยังไม่เข้าใจ ก็บอกก็บอกว่าแคทไม่รับนะไม่รับเป็นร่างองค์ทรงเจ้าหรืออะไรคือ
ไม่เอาเนี่ยไม่เอา
ไม่เอาเลยเพราะว่าแคทเป็นเป็นคนทำธุรกิจขอขอธุรกิจแล้วกัน
ครับ
อย่ามาในเรื่องนี้นะอย่ามาในเรื่องมาให้แคทเป็นร่างองค์เป็นทรงเจ้าเป็นเจ้าตำหนักเป็นเจ้าแม่เป็นไม่เอาเลยว่าอย่างนี้ยังไงก็ไม่เอา
อ่า ครับ ครับ
หลังจากนั้น แคทก็เลยโทรหาคุณเอพศินบอกว่า ช่วยออกแบบภาพสัญลักษณ์นี้ให้หน่อย อาจารย์เนตรเป็นคนติดต่อให้เพราะแคทไม่รู้จักคุณเอพศินคุณเอพศินเป็นคนรู้จักอาจารย์เนตรแล้วอาจารย์เนตรก็ติดต่อคุณเอพศิน
ครับผม ครับ
นะคะโทรมาหา แล้วแคทก็เลยเล่าให้ฟังมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันคือสัญลักษณ์อะไรช่วยบอกที
ครับ
คุณเอพศินก็
วาด
ขอใช้เวลาในการไปรวบรวมข้อมูลสักพัก
ครับ
ก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่มาดามต้องได้ทำอะไรเพื่อองค์ฮาริเจ้า
ครับ
เป็นตัวแทนแห่งองค์ฮาริเจ้าเรายังไม่เข้าใจว่าคือคืออะไรตัวแทนองค์ฮาริเจ้า ค่ะคุณเอก็บอกว่าเรามีองค์พ่อ
ครับ
คือเรามีทั้งปู่ย่าพญานาคแล้วก็ องค์พ่อองค์มหาเทพ
อ่า
ค่ะองค์แม่คือทุกองค์รวมอยู่นี่ความยิ่งใหญ่ ในการส่งต่อบางอย่าง
ครับ
หลังจากนั้นก็เลยให้คุณเอทำสัญลักษณ์ออกมาก็เป็นภาพแคสวาร์ออกมาก่อน
อ่า ครับผม
ต่อมา
ด้านหลังนู่นนะครับ
ใช่ค่ะก็อยู่ด้านหลัง
อันนั้นแหละครับต้นฉบับ
ต้นฉบับจากคุณเอพระศิลป์เรืองวุฒินะคะ
ครับผม
เป็นสัญลักษณ์เป็นผู้ออกแบบ
เป็นเป็นสัญลักษณ์อะไรอันนี้เท่าเท่าที่อธิบาย
ศิวลึงค์นาคราชค่ะ
ศิวลึงค์นาคราช
จ้ะ
ต่อพอพอได้ตรงนี้มาเราจะทำอะไรต่อศิวลึงค์นาคราช
พอได้มาแล้วก็เกิดว่า เรามีความรู้สึกว่าในในฝันนะเราฝันว่าเป็นลูกแก้วมา
ครับ
ก็เลยบอกคุณเอว่าคุณเอพอจะทำลูกแก้วได้ไหมเอาสัญลักษณ์เข้าไปในลูกแก้วได้ไหม
อ่า อ่า
คุณเอก็บอกพอดีเลยมันเป็น มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะมันทำได้
อ่า อ่า
หลังจากนั้นก็เกิดเป็นภาพศิวลึงค์นาคราชอยู่ในลูกแก้ว
อ่า
พอหลังจากนั้นทำลูกแก้วออกมาแล้ว เอ๊ะทำยังไงลูกแก้วนี้ดูดซับแล้วดูดซับมาแล้วจะไปเก็บทรัพย์ไว้ตรงไหน
ครับ ครับ
ก็เลยมาเกิดเป็นกระเป๋ารับโชคก็คือกระเป๋า
ที่เห็นเนี่ย
จากแบรนด์ศิวลึงค์นาคราชมันจะได้สอดคล้องกับลูกแก้วดูดซับกระเป๋าเปิดรับโชค
อ่า
เพราะเราดูดซับมาแล้วเราจะเก็บทรัพย์ไว้ตรงไหน
ครับ
เราอยากให้ลูกหลานของท่านเก็บทรัพย์ให้เป็นเพราะทุกคนเนี่ยใช้ทรัพย์ไปสนองตัณหาอุปาทานของตัวเองแล้วเป็นหนี้เป็นสินตั้งแต่ยังเด็ก
ครับ
จะทำยังไงให้พวกเขาใช้เงินให้เป็น ได้ทรัพย์มาแล้วเขาต้องหวงแหนทรัพย์เขาแบบไหนแล้วเก็บทรัพย์ไว้ตรงไหน
ก็เป็น ก็กลายเป็นแบรนด์นี้
ใช่ค่ะก็เลยเกิดเป็น ทำโลโก้ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นโลโก้ติดแบรนด์กระเป๋า
ครับผม
ศิวลึงค์นาคราชแล้วกระเป๋าของเราเป็นกระเป๋าหนังแท้หนังวัวแท้
ก็ แล้วไม่แล้วสืบเราจดทะเบียนเป็นเชิง นี่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเป็น
ไปจดทะเบียนบริษัทเลยนะครับ
จดทะเบียนเป็นบริษัทเลยค่ะ
ตอนตอนไปจดทะเบียนนี้เจ้าหน้าที่เขาถามไหมว่าจะไปทำอะไรจะไปขายเครื่องรางเปล่าหรือเปล่า ตอนตอนไปจด
มงคล
ไอ้เจ้าไอ้
สินค้ามงคลที่เกี่ยวกับกระเป๋ามงคล
ครับผม
ค่ะ
อ่ะแล้วกระเป๋านี่ทำไมถึงคิดทำกระเป๋าครับ
ก็เพราะว่าต้องการให้มีที่เก็บทรัพย์
ครับ
เขาเรียกว่ากระเป๋าก็คือที่เก็บทรัพย์
ครับ
แล้วแล้วทุกคนชอบไปซื้อกระเป๋า ที่เป็นแบรนด์เนมแฟชั่นแต่เก็บทรัพย์ไม่อยู่
ครับ
เราก็เลยทำกระเป๋ามงคลขึ้นมาให้ลูกหลานนี่เก็บทรัพย์ให้อยู่
พัฒนาขึ้นมา
ใช่ค่ะเก็บทรัพย์ให้อยู่
กระเป๋ามงคลมีกระเป๋าอะไรบ้าง
กระเป๋าศิวลึงค์นาคราชดูดทรัพย์รับโชค
อ่า
ประจำวันเกิดนะคะก็คือทั้งเจ็ดวันเจ็ดสี
อ่า เจ็ดสีประจำวันเกิดอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ แล้วก็มีสีสีพิเศษสีมงคลสีพิเศษตามมาอีกแล้วก็รูปแบบลักษณะนะคะก็จะเป็นสไตล์ออกแฟชั่นตามมาเพื่อให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยของของวัยรุ่นนะคะของวัยรุ่น
อ่า ครับ อันนี้นะครับ
จ้ะ นี้ก็อย่างอย่างเช่นคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ
อ่า
วันอาทิตย์สีแดงนี้จะเป็นทรงทรงหมอนทรงหีบสมบัติแม่ย่า
ครับผม
ก็จะตั้งชื่อให้นะคะก็ว่า
ให้ตั้งชื่อให้เป็นมงคลไว้
ใช่ก็จากที่เขาเรียกว่าทรงหมอน
ครับ
เราก็เรียกว่า
ทรงหีบสมบัติ
ถูกค่ะหีบสมบัติแม่ย่าเห็นไหมคะ
ครับ อันนี้นะครับ
อืม ค่ะ
อ่ะมีสีทุกสีประจำวันเกิด
ทุกสีประจำวันเกิดเลยแล้วก็กระเป๋าเงินซิปรอบสีแดงถูกโฉลกตามหลักฮวงจุ้ยนะคะเพื่อที่จะข้างในนะคะศิวลึงค์นาคราช
ครับ อ่า
ไม่มีก๊อปปี้แน่นอนของเราของแท้นะคะหนังวัวแท้เกรดพรีเมียมหางซิปก็สัญลักษณ์โอมเพื่อบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของพระพิฆเนศ
ครับ อ่า
มหาเทพผู้ประทานโชคลาภชัยชนะความสำเร็จนั่นเองมั่งคั่งร่ำรวย
ครับผม
มา นี่ก็เป็นเซตนะคะแล้วก็มีทุกสี มีสีแดงสีชมพูนะคะ
ครับ
นี่สีเหลืองวันจันทร์นะคะวันอังคารสีชมพูสีเขียววันพุธ นะคะสีส้มพฤหัส ศุกร์สีฟ้าเสาร์สีม่วงสีพิเศษสีดำสีคาราเมล
ครับ
สีแทนทองนะคะแล้วก็รุ่นหาบเงินล้าน
อันนี้ตั้งชื่อให้ด้วยเรื่องหาครับ
ใช่ค่ะเป็นเป็นแบรนด์มงคล อันนี้เป็นหนังซาฟิโนเกรดพรีเมียมนะคะซึ่งเป็นเกรด
ครับ หนังซาฟิโนคือหนังอะไร
หนังวัวแท้เกรดพรีเมียมซาฟิโนก็คือรุ่นเดียวกันกับหนังของพราด้าอะไรพวกนี้
อ่า
หนังแท้
ครับ
เขาเรียกว่า ตราสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้
อ่า
แล้วทุกคนนี่เวลาที่จะสำหรับคนที่ใส่เอกสาร
อ่า
หรือว่าไปขึ้นเงินไปอะไรส่วนมากมาดามแคทขายบ้านได้ก็จะถือรุ่นนี้ไปขึ้นเงิน
ไปขึ้นเงิน
แล้วก็เอาเงินใส่เป็นม้วนล้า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 นเขาเรียกว่ารุ่นหาบเงินล้าน
รุ่นหาบเงินล้าน่
ใช นะอันนี้จะเป็นสีนาคนะคะสีนาค
เพราะ ครับ
สีสำริดนะคะสีแดงแล้วก็สีครีมสีเขียวเหนียวซับ
ครับ
สีดำสีเทาสีขาว นี่
อ่ะมีกระเป๋าผู้ชายด้วย เดี๋ยว
กระเป๋าผู้ชาย
นี่นะครับ
นี่ค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋าหนังแท้นะคะหนังวัวแท้คาดอกนะคะ
ครับ
คาดอกสวยงามนี่มีซิปสามช่องให้เก็บได้นะคะนี่ก็จะเป็นทรงเป้นะคะทรงเป้สำหรับใครที่ชอบลุยๆนะคะ
คือคือพัฒนาให้เป็นคนใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมใส่ iPad ได้ iPad รุ่นเล็กนะคะ
ครับ
นี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นอาจารย์ต้นตีศูนย์กับอาจารย์กู๊ดเนี่ยโอ้โหถือกันเชียว
ครับผม
นะคะชอบอันนี้จะเป็นจะเป็นสีพิเศษนะคะเป็นสีพิเศษทองเงินนาคสำริดนะคะซิปรอบกระเป๋าเงิน
อ่าจัด ครับ
นะคะนี่ก็จะเป็นสีพิเศษ
ครับมาดามแคทครับ มาดูในเป็นลายพื้นบ้านลายไทย
จ้า ลายไทยลายไทย
ที่ อ่าเดี๋ยวเดินทางนี้เชิญทางนี้ครับ
เชิญ
นี่นี่
อ่า
อ่า อันนี้ยังไงครับ
นี้จะเป็นกระเป๋าผ้าไหมนะคะกระเป๋าผ้าไหม
อ่า
ศิวลึงค์นาคราชก็จะเป็นผ้าไหม
อ่า
ผ้าไหมแท้เลยนะคะข้างใน
ครับ
สำหรับถือไปงานผู้หญิงนะคะสวยๆ
ครับ
เป็นผ้าไหมแท้เกรดพรีเมียมเลย นะคะของชนบทจังหวัดขอนแก่นเรานะคะ
ครับ
แล้วก็ลายเนี่ยน่ารักนะคะสำหรับถือออกงานใส่ชุดผ้าไหมนะคะ สวยๆลวดลายแบบนี้
ครับ
เห็นไหมคะนี่เป็นเป็นเชิงเทียนนะคะเป็นเชิงเทียนลายลายเชิงเทียน ค่ะสวยงาม
นี่เดี๋ยว
มีหลายรุ่นหลายแบบ ครึ่งวงกลมก็มีนะคะถือ
นี่ออกแบบผ้าพื้นบ้าน
ใช่ค่ะ
ท้องถิ่นให้ให้ไป
เป็นผ้าไหมเลยค่ะเป็นผ้าไหมเราเราต้องการสื่อความเป็นผ้าไหม
เป็นผ้าไหม อ่า
เหมือนอย่างนี้นะคะเราก็ ใช้หนังแท้กับผ้าไหมอะแดปเข้าด้วยกัน
ครับ
นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่
นี่นะครับเป็นแบบให้เลยโอเค
ถืออย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะสะพายคล้องไหล่ได้ด้วยนะคะตราศิวลึงค์นาคราชดูดซับรับโชค
ครับ ครับ
มีหลายรุ่นหลายแบบค่ะรุ่นนี้
เดี๋ยว มาดามแคทครับ
นี่
ขอดูลูกแก้วหน่อย
ลูกแก้ว
ความวิเศษของลูกแก้วที่นี่
มาเลยจ้ะมาเลย
อ่า
ลูกแก้วนะคะจะเป็นรุ่นศิวลึงค์นาคราชเทวบุญยฤทธิ์นะคะ
ครับ
บุญยฤทธิ์ก็จะมีฐานนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์โอม ข้างบนนะคะศิวลึงค์นาคราชแล้วก็พญานาคเกี้ยวนี้นะคะเป็นปู่ผู้ชงนาคราชนะคะแล้วก็พญาวาสุกรี
ครับ ครับ
นะคะเป็นเกี้ยวฐานการเปรียบเสมือนพ่อแม่ปู่ย่านะคะที่รักษาทรัพย์
ครับ
ความแข็งแรงแข็งแกร่งนะรากฐานที่มั่นคงของชีวิตและครอบครัว
ครับ
แล้วก็ศิวลึงก็เปรียบเสมือนองค์พ่อความเป็นหนึ่งเดียวนะคะพลังที่เป็นหนึ่งเดียวสัญลักษณ์โอม
ครับ
ก็คือลูกทุกคน
ครับ
รวมตัวกันสร้างสรรค์ผลงานที่ดีๆให้ออกมาเป็นความสำเร็จ
ครับ
นะคะมั่งคั่งร่ำรวย นี่เองนะคะ
อ่ะอย่างลูกแก้วนี้ใครซื้อ คนคนเราเราทำบูชาเองหรือทำให้ลูกค้าซื้อด้วย
ตอนแรกแค่ทำบูชาเอง
อ่า
แต่พอ การบูชาของเรามันเกิดผลหลายๆอย่างเราอยากจะส่งต่อ
อ่า อ่า
อยากจะส่งต่อความความสำเร็จเพราะว่าแคทแคทเปรียบลูกแก้วศิวลึงค์นาคราชเป็นดวงจิตของพระโพธิสัตว์
ครับ ครับ
นะคะก็คือท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีแต่ให้ลูกหลานขอขอขอท่านก็ให้ให้ให้ท่านไม่เคยต้องการอะไรจากลูกหลานสิ่งที่ท่านต้องการก็คือบุญที่บริสุทธิ์ของลูกหลานเท่านั้นท่านถึงจะรับได้
ครับ ครับ ครับ
แคทก็เลยสื่อให้ลูกหลานของท่านนี่ เข้าใจคำว่าดวงจิตของพระโพธิสัตว์ก็คือหัวใจที่ขาวสะอาดที่บริสุทธิ์
ครับ อ่า
นะคะที่ส่งให้กันที่ให้ให้แก่กันและกันคือให้เราส่งความดีให้แก่กันและกัน
ครับ
สวดมนต์เจริญภาวนาทำบุญต่อยอดในเมื่อเราได้ทรัพย์มาแล้วก็ต่อยอดนะคะ ต่อยอดในการสร้าง จรรโลงพระพุทธศาสนา
แล้วมีมีลูกแก้วนาคราชอีกต่างหาก
ใช่ค่ะนี่จะเป็นลูกแก้วปู่อนันตนาคราชค่ะ
ครับ
นี่ปู่อนันตนาคราชเจ็ดเสียนนะคะ
อยู่ในในอยู่ในนี้เลย
ใช่ค่ะนี่ก็จะเป็นการออกแบบของคุณเอพศินเรืองวุฒินะคะ
ครับ
ส่วนสัญลักษณ์คุณเอพศินเรืองวุฒิเป็นผู้ออกแบบโลโก้ให้ออกแบบสัญลักษณ์นะคะ ประมาณนี้
อ่า เสร็จเรียบร้อยกระเป๋าเนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนบ้างเชิญทางนี้ครับ
กระเป๋านะคะก็เข้าไปชมที่เพจหลักของบริษัทนะคะ
ชื่อ
ศิวลึงค์นาคราชเพจหลักของบริษัท
คือสามารถซื้อขายในนั้นได้เลย
ใช่ค่ะเข้าไปทักแล้วก็ทักเฟซบุ๊กมาดามแคทส่วนตัวมาแคตตี้ตรีวิเศษแล้วก็ศิวลึงค์นาคราชเพจหลักของบริษัท
อ่า อ่า
ลูกแก้วดูดทรัพย์กระเป๋ารับโชค
ครับ
แล้วก็เข้าไปที่ เฟซบุ๊กนะคะหรือว่า
ครับ
ไลน์ แคตตี้ตรีวิเศษและติดต่อได้ที่เบอร์
อ่า
ศูนย์ เก้า สอง หก สอง สาม เก้า หก สาม ห้า
ครับในในในเพจมีอะไรมีของมีของที่โชว์นี้ทุกอย่าง
มีหมดเลยจ้ะเป็นเป็นทั้งการพิธีบวงสรวงเริ่มต้นเปิดบริษัทบวงสรวงงานบวงสรวงแต่ละที่
ครับ อ่า
รวมทั้งพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์และก็รูปแบบของกระเป๋าแต่ละรุ่นแต่ละแบบ
ครับ อ่า
เราสามารถที่เข้าไปชมไปดูแล้วก๊อปปี้ภาพนั้นมาชอบกระเป๋าภาพนี้ก็สามารถที่จะถามได้ว่าใบนี้ราคาเท่าไหร่หนูเกิดวันอะไรอะไรอย่างนี้นะคะสอบถามได้
ครับ ส่งออกด้วยเหรอกระเป๋านี่
ส่งออกด้วยค่ะ
ส่งไปไหน
ที่ฮอลแลนด์
อ่า
นะคะแล้วก็ที่อังกฤษ
ครับ
สวีเดนนะคะก็เยอรมันก็มีค่ะ
อ่า ครับ เขาเขาเชื่อเหมือนคนไทยไหม
เชื่อมาก มากเพราะว่าผู้คนที่เป็นคนไทยไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ
อ่า
เขาเชื่อในเรื่องที่จะทำให้เขาเนี่ย เจริญรุ่งเรืองแล้วการหาทรัพย์ต่างประเทศการเป็นอยู่
ครับ
มันลำบากนะคะทั้งสภาพอากาศทั้งภาษาความเป็นอยู่วัฒนธรรม
ครับ
ลูกหลานของท่านหาทรัพย์เนี่ยฝืดเคืองลำบากทำอย่างไรเขาก็เชื่อเรื่องนี้กันนะคะ
ครับ
ก็เมื่อกี้นี่มาจากฮอลแลนด์นี่ก็หอบไปเยอะเลยฝากกันซื้อแบบเยอะแยะเลย
คนไทย
คนไทยค่ะคนไทย
นี่นะครับมาดามแคทก่อนที่มาเข้ารายการนะครับผมเห็นสวดคาถาอะไรเมื่อกี้นี้ก็โค้ดสวดคาถาเรียกทรัพย์ให้ฟังหน่อยครับผม
<laughs> เอาตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
เอาตรงนี้เลยนะครับ ฟังนะครับเผื่อใครจะทำตามนะครับ
ค่ะ เป็น เป็นคาถาเรียกทรัพย์ของศิวลึงค์นาคราชนะคะที่ที่แคทเปิดเรียกทรัพย์ทุกวันแล้วก็มีบทสวดใครซื้อนะคะหรือบูชากระเป๋าก็จะมีบทสวดบทนี้ให้ตลอดเลย
ครับผม อ่า
นะมีบทนี้ให้
เขียนไว้ให้แถมไปก็พร้อมกระเป๋าเลย
ทำเป็นแผ่นเลยค่ะทำเป็นแผ่นให้เลยเดี๋ยวแคทให้ดูนะคะ
ครับ
จะได้ดูนะ นี่เป็นเป็นอย่างนี้เลยนะคะเราแถมให้นะ
นี่นะครับ เป็นเป็นการ์ดกระเป๋าเป็นการ์ดบทสวด
ใช่เป็นการ์ดบทสวดรวมทั้งบัตรเงินนี่ค่ะ
ครับ
นี่บัตรเงินบัตรทองหนึ่งแสนบาทเลยนะคะ
ครับ
เขาเรียกว่าบัตรเงินบัตรทองและก็บัตร เอ ที เอ็ม ยันตระพระรัศมีคเนศนะคะนี่ไว้จูนรหัสลับสวรรค์
อ่า
ทุกคนต้องมีรหัส
อ่า
เอ ที เอ็ม
อ่า
ขนาดพวกเรายังมีฉะนั้นรหัสลับสวรรค์ก็ต้องมี เอ ที เอ็ม
ครับ
มีรหัสเพื่อเปิดทรัพย์เข้ากระเป๋าของเรา
อ่า
และนี่ก็คือศิวลึงค์นาคราชนะคะประธานทรัพย์รับโชคเป็นคาถากำกับมหาเทวนาคา
อ่า
เพื่อเขาเรียกว่าหัวใจพญานาค
อ่าเดี๋ยวให้คุณ
เข้าถึงใจท่านท่านก็ให้ใจเราให้ทรัพย์เรา
<laughs> โอเค เดี๋ยวจะให้คุณแคทมาดามแคท
อืม
สวดให้ฟัง
ได้ค่ะได้
ที่ที่ใช้นะครับ
โอมนมชิวายะสวาหะสวาหาย โอมนะโมพุทธายะผู้ชงติเจริตังวิสังโทเยวิทังสิทธิกุมมังยังภูเชมิโอมสานติสานติสานติหีโอมสครีมครัมครีมลัสมีคเนสายะนมหา
นี่นะครับเป็นคาถาที่สวดใช้
ใช่ค่ะ
พอมาทำอย่างนี้เนี่ยหลายคนมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหลมาดามแคทว่าไงครับ
คือมันเป็น
เดี๋ยวนั่ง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 ได้ครับผม
คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเราไปบังคับใครไม่ได้
ครับ ครับ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
ส่วนมากคนเราไม่ถึงขีดสุดจะไม่มีการเดินหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่ถึงขีดสุด
ไม่ถึงขีดสุดในชีวิต
อ่า
จะไม่เข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เข้าใจคำว่าไม่เจอทุกข์แล้วไม่เห็นธรรมไหมคะ
ครับ
ถ้าคนที่ไม่ทุกข์สุดๆจะไม่เห็นธรรม
ครับ
ก็เหมือนกับคนไม่ทุกข์สุดๆก็จะไม่เดินขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
หมดตัวถึงนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงระลึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงไหนมาช่วยลูกด้วยถ้าวันนั้นเราหมดแล้วเราไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
มันมันช้าเกินไปแล้ว เหมือนเราเข้า ไอ ซี ยู แล้วเขาช่วยไม่ได้แล้ว
ครับ ถ้าเราไปหาตั้งแต่ต้นคงไม่เป็นแบบนี้
ใช่ไงคะ เพราะอะไรมนุษย์เราเกิดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตบมือตบมือแต่เราคนเดียวได้ไหมไม่ได้
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมาตบช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มา
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันก็ไม่ได้
นี่นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่หลายคนเชื่อกันนะครับขอบคุณมาดามแคทนะครับสวัสดีครับ
นะคะ สวัสดีค่ะ